วิธีเก็บเมล็ดมะละกอไว้เพาะได้นานๆและวิธีการเพาะเม็ดมะละกอให้งอกดีงอกเร็วครับนี่ได้แล้วขั้นตอนแรกนะครับ คุณก็ไปเอามะละกอที่คุณถูกใจในรสชาติเนี่ยมาเพาะได้เลยแล้วก็ ถ้าวันนี้ยังไม่พร้อมที่จะเพาะจะเก็บไว้เพาะเดือนหน้าทำยังไงเนี่ยทำเลยขั้นตอนแรกก็นำเมล็ดมะละกอที่เราถูกใจมาเลยครับนี่นี่เป็นมะละกอที่สวนของเอิร์ธสดชื่นนะครับเราก็นำเมล็ดมะละกอนะครับมาแช่น้ำมาแช่น้ำครับมาล้างน้ำนี่กว่าจะได้ถ่ายคลิปนี้คือนานมากนะครับเพราะว่ามะละกอส่วนที่เราชื่นมันไม่ค่อยมีเมล็ดนะครับก็รอบางบางบางผลก็มีเมล็ดเดียวแล้วก็รอให้มีเมล็ดแล้วก็จะถ่ายให้ดูนะครับมาแช่น้ำเราจะมาดูกันว่า อันไหนที่เราจะเลือกไปปลูกนะครับเราจะไม่ใช้เมล็ดที่ลอยๆเนี่ยมาดู เมล็ดที่ลอยๆนะมีอยู่สองเมล็ดเราออกเลยไม่ต้องเสียดาย หัวใจหนึ่งดวงให้มูด็อกนะครับมาถ่ายคลิปกันแล้วก็อ่าใครชอบกินมะละกอบอกแล้วเราก็เทน้ำออกผมก็รดน้ำมะละกอไปเลยมะละกอนี่นี่เป็นต้นมะละกอนะที่ผมเพาะจากเมล็ดเป็น เป็นการทดลองผสมสายพันธุ์ที่สวนผมปลูกมะละกอไว้ที่สวนนะหลายร้อยต้นก็นำมาผสมพันธุ์แล้วได้เม็ดออกมาผลออกมาแล้วก็นำมาปลูกพอปลูกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตามผลรุ่นต่อไปการเก็บทำยังไงนี่มาดูครับ เราก็จะขยี้ตรงนี้ครับ ขยี้เลยขยี้ขยี้นี่ครับมูด็อกเขาก็จะมาดูว่าอันไหนใช้ได้อันนี้เขาจะดมอันนี้อันนี้ใช้ได้นะเห็นนะอันนี้ใช้ได้หมายความว่าไงตรงนี้เห็นไหมเราก็ ขยี้จนไอ้ตรงมันจะมีใสๆอยู่อ่ะมันเป็นยับยั้งการงอกเราขยี้ออกใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นเม็ดที่มัน
ไม่มีเยื่อ
ไม่มีเยื่อใยแต่ผมมามีเยื่อใยคุณนะผมมีเยื่อใยคุณนะ <laughs> นี่ใครมีเยื่อใยกับเอิร์ธบอกเอาไว้ทีนะครับแล้วก็เนี่ยเราจะได้พร้อมแล้วถ้าคุณจะนำไปปลูกแล้วก็เนี่ยครับใส่ดินปลูกสูตรดินปลูกที่เพจเอิร์ธสดชื่นได้เลยทำเอาไว้สูตรสุดยอดดินปลูกนะครับแล้วก็ใส่ดินไปในกระบะแล้วก็จิ้มครับคุณตากล้องปึ๊บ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 ไปแล้วเราก็หยอดเม็ดไปทีนี้เดี๋ยวมีเม็ดมะกอในนี้ในในในดงนี้ อันนี้ผมปลูกพริกเอาไว้นะเราก็ใส่เม็ดไปปึ๊บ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 ผมก็เอาต้นไม้ป่า มาโปรยเอาไว้ต้นพริกมาโปรยเอาไว้นี่ก็มีมะกอมาแซมอีกนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรผมจำใบได้อะแล้วก็ใส่แบบเนี้ยแล้วเราก็ไปวางไว้เราก็ไปวางไว้ในที่ร่มแล้วเขาก็จะงอกออกมาแบบนี้ถุงละสามต้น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 เพื่อเพื่อไว้เดี๋ยวไว้เราไว้คัดเอาไว้แยกเพศนะครับค่อยๆทำไปทีละเมล็ดทีละเมล็ดนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปหลายพันต้นเริ่มจากยอดทีละเมล็ดทีละเมล็ดทีละเมล็ดเนี่ย มันทำให้เกิดความสดชื่น ความสดชื่นก็คืออยู่ในทุกลมหายใจที่เราเพาะปลูกเลย การเริ่มต้นสำคัญเริ่มต้นเนี่ยของต้นไม้เนี่ยก็คือเริ่มต้นจากเมล็ด เราเริ่มต้นทีละเมล็ดทีละเมล็ดปลูกลงไป เราได้เห็นการงอกได้เห็นการเติบโตได้เห็นธรรมชาติ ได้เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วเราก็ตอนทำเนี่ยเราก็ได้ความสดชื่นทุกลมหายใจเลย คือเราได้อยู่กับลมหายใจมีสติอยู่กับลมหายใจแล้วทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้กาลเวลา แล้วก็ทำแบบด้วยความรักความเพียรจิตจดจ่อการแก้ไขทำไปปุ๊บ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 แป๊บเดียวไม่นานมีผลให้กิน มีผลให้กินแล้วก็นำเมล็ดมาปลูกต่อได้เป็นความยั่งยืนครับ เมื่อเรานำเยื่อนะครับที่ยับยั้งการงอกเนี่ยออกหมดแล้ว ถ้าคุณจะไปปลูกเลย คุณก็สามารถนำลงดินได้เลย แต่ถ้าคุณจะเก็บเอาไว้ปลูกได้นานๆ เหมือนเอิร์ธสดชื่นเนี่ยเพราะว่าเราต้องรวบรวมเมล็ดพันธุ์เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเรามารวบรวบรวมเพราะเราจะเก็บข้อมูลในรุ่นต่อไป เราจะต้องมาเก็บ หรือว่าถ้าคุณยังไม่มีเวลาว่าง คุณอยากจะเก็บไปปลูกเดือนหน้าตากเอาไปตากไว้ในที่ร่มนะครับ ไปพร้อมกับที่รักคุณก็ได้ คุณเอาไปวางไว้ในที่ร่มนะ ไม่ต้องตากแดด เอาไปตากลมไว้ในที่ร่มสักสองสามวัน เมล็ดพันธุ์คุณก็จะแห้งแบบนี้เนี่ยคุณมาดูนะครับ นี่คือเมล็ดที่ อ่าเอิร์ธสดชื่นเนี่ยผสมที่เราสวนเรามีพันธุ์มะละกอพันธุ์ดีๆหลายสายพันธุ์เนี่ยเราก็ลองผสมดูเพื่อเราจะมาดูว่าในรุ่นถัดไปเนี่ยเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงเก็บข้อมูลกันนะครับไปเป็นเดือนๆเลยไว้นานๆเลยนี่ครับขั้นตอนต่อมาคุณเอากระดาษมา กระดาษเหลือใช้ของคุณนะครับในบ้านของคุณเขาห่อต้นไม้มานะครับแล้วก็มาวางอย่างนี้ปึ๊บนี่ อันนี้คือเก็บไว้ปลูกได้นานเลยถ้าวิธีเนี้ยเนี่ย เพราะว่าบางทีเรายังไม่พร้อมเราเตรียมพื้นที่อยู่อุ้ยแต่ละเม็ดสำคัญนะครับเราต้องเก็บเนี่ยเวลามันแห้งเป็นแบบนี้แล้วก็ห่อไว้เลยครับ ห่อไว้เลยครับนี่ เดี๋ยวผมห่อไว้ให้ดูก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องแงะมาปลูกใหม่ <laughs> เนี่ยถุงซิปล็อกแบบเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็รูดดังปึ๊บปึ๊บนะครับแล้วนำไปแช่ไว้ในช่องที่ตู้เย็นน่ะที่เราเก็บผักอุณหภูมิตรงนั้น แล้วก็สามารถมีเมล็ดพันธุ์เนี่ยเก็บไว้ปลูกได้อีกเดือนหน้าก็ปลูกได้สองเดือนก็ปลูกได้นะครับสามารถเอามาปลูกได้อีก เป็นวิธีการที่แนะนำมากๆดูจบแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้เอิร์ธสดชื่นบอกความรู้สึกต่อเอิร์ธสดชื่นว่าดูแล้วได้สาระประโยชน์อะไรบ้างนะครับตอนนี้ใครมีพื้นที่อยู่นะนึกเอาไว้เลยว่าคุณอยากกินอะไรนึกเอาไว้เลยว่าอยากกินอะไรดูว่าคุณชอบกินอะไร คนที่คุณรักชอบกินอะไรครอบครัวกินอะไรแล้วปลูกสิ่งนั้นเอาเมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้านนะมาปลูก คุณได้กินแน่นอนแล้วมันเป็นความยั่งยืน พอคุณปลูกเสร็จคุณสามารถทำแบบนี้มันออกดอกออกผลมันออกผลมาคุณเก็บเมล็ดแบบนี้เอาไว้ปลูกกินได้อีกปลูกครั้งเดียวเราได้กินตลอดไปและคุณได้ทำการให้ที่ยั่งยืนที่สุดเพราะว่าการปลูกต้นไม้ก็มีประโยชน์ต่อโลกใบนี้ปลูกต้นไม้ก็มีประโยชน์ต่อลมหายใจของเราทุกคนดูอยู่ปลูกต้นไม้ได้คนละต้นสองต้นช่วยลดภาวะโลกร้อนครับขอให้ทุกคนสดชื่น